สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่1นะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ อยากที่จะบอกนะคะ อยากที่จะมาบอกมาแบ่งปันนะคะว่าหลังจากนี้นะคะเราควรทำอย่างไร เพราะอะไรรู้ไหมคะ คืออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ รู้สึกว่า ตัวเองนะคะได้เข้าสู่นะคะภารกิจเดี่ยวหรือว่าภารกิจของจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ เมื่อวันที่ 23 นะคะ ได้ไปนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ไปอยู่ใน ชุมชนนะคะ ก็นะคะ ได้ส่งนะคะ ส่งพลังงาน ส่งความรักนะคะ ส่ง แสงสว่างใดๆก็ตามนะคะ ตามความเชื่อนะคะ ตามความเชื่อ ตามสิ่งที่ตัวครูเองนะคะ ได้ฝึกได้ปฏิบัติมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมานะคะ วันที่ 24 ตั้งแต่ต้น เขาเรียกอะไร ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดนี้รู้สึกว่า ได้สัมผัสบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มารู้จริงๆเนี่ย ก็ตอนประมาณเกือบ 8 โมงนะคะ มีข่าวออกมานะคะ ก็คือในช่วงนะคะ ช่วงสถานการณ์ตอนนี้นี่แหละนะคะ ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ครูเองนะคะ เป็นคนในพื้นที่นะคะ ก็เลยทำให้นะคะ ได้เข้าถึงนะคะ เข้าถึงหมายถึง สิ่งที่ณตอนนี้นะคะ เป็นแรงต้านนะคะ หรือว่าสิ่งที่ไม่ต้องการนะคะ ให้ชาวโลกนะคะ ให้ชาวโลก ให้มนุษย์นะคะ ได้ตื่น ได้จดจำตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ เวลาที่ตัวครูนะคะ ได้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะ จะมีสิ่งนะคะ ทดสอบนะคะ มีแรงที่ไม่เสถียร แต่ว่าในระหว่างทำการไลฟ์นะคะ ครูก็บอกกับตัวเองนะคะว่าครูยืนยันนะคะ ที่จะเป็นตัวเอง ยืนยันที่จะทำตามภารกิจ ยืนยันที่จะส่งสัญญาณนี้ แสงนี้นะคะ ออกไปนะคะ ให้กับใครก็ตามนะคะ ได้มารับชมไลฟ์สดหรือว่าคลิปที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้นะคะ ทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม ตอนไลฟ์สดนะ ครูก็นะคะ มีบททดสอบเกี่ยวกับเรื่องชาร์ตนะคะ เรื่องชาร์ต เรื่อง สัญญาณด้วย ใดๆก็ตามนะคะ แต่ครูก็ยังนะคะ ที่จะโฟกัสนะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะ ในสิ่งที่ครูต้องการที่จะทำ ในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมาย มันเป็นเจตนา หรือว่าเจตจำนงอะค่ะ ที่วันเนี้ยครู นะคะ แน่วแน่แล้วนะคะ 1,000,000%นะคะ ว่าครูนะคะ ต้องการที่จะ แชร์อะไรออกไปให้กับโลกใบนี้ ให้กับผู้คนที่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ที่กดติดตามนะคะ ของTikTok นะคะ TikTok ช่องนะคะ ของโค้ชอั้มนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรทำอย่างไรนะคะ เราควรทำอย่างไร ให้โฟกัสนะคะ สิ่งที่ครูทำนั่นก็คือให้โฟกัส แล้วก็ยืนยันนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องการที่จะสร้าง กับสิ่งที่มันเป็นตัวคุณ โอเคไหมคะ แล้วก็นะคะ ให้ ใช้สภาวะใจอะค่ะที่รับรู้อะค่ะรับรู้รับทราบว่าฉันกำลังเรียนรู้ ฉันกำลังเติบโตและฉันเชื่อมั่นนะคะว่าฉันกำลังเดินอยู่ในเส้นทางเป้าหมายของฉันในเส้นทางถ้าเป็นครูนะคะในเส้นทางภารกิจของฉันนะคะภารกิจแห่ง จิตวิญญาณนะคะแล้วก็จนกระทั่งไปถึงบลาบลาบลานะคะเดี๋ยวข้อมูลตรงนี้นะคะครูจะขยายนะคะในตอนไลฟ์สดแล้วกันนะคะเพราะว่าครูเชื่ออย่างยิ่งค่ะ ใครที่มาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านเป็นคนหนึ่งนะคะที่ฝึกจิตมาในระดับหนึ่งแล้วและตอนนี้ท่านก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าถ้าบางคนนะคะที่ได้มาเจอคลิปนี้ด้วยเรื่องบังเอิญนะคะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั่วไปอย่างแน่นอนนะคะคือบนโลกใบนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้คุณนะคะโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันในสิ่งที่มันทำให้ตัวคุณนะคะได้พลัง นะคะมีพลังมีกำลังใจนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะครูจะเล่าถึงนะคะ เดี๋ยวเวลาเหลือเยอะเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะคะคือในสิ่งที่ครูได้ตกผลึกนะคะตกผลึกหรือว่าได้รับสัญญาณนะคะสัญญาณที่มันเป็นสงครามตอนนี้ค่ะระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างช่วงนี้ก็กำลังคลี่คลายนะคะผู้อพยพนะคะก็กำลังทยอยกลับบ้านนะคะแต่ช่วงก่อนหน้านั้นนะคะโอ้โหเสียงเนาะเสียง การปะทะกันนะคะก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะคือสิ่งเหล่านี้มันมาเพื่อที่จะทดสอบนะคะทดสอบจิตกำลังจิตกำลังใจของคุณนะคะเพราะว่าสนามนะคะสนามที่ฝึกจิตนะคะฝึกจิตฝึกสมาธิที่ดีที่สุดนั่นก็คือปัจจุบันกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นความกลัวนะคะความกลัวความตุยความกังวลความ ระแวงนะคะสิ่งเหล่านี้คือด้านที่เขากำลังมาตรวจสอบสภาวะกำลังจิตของคุณนะคะว่าคุณกำลังอยู่ในระดับใดช่วงใดขออภัยนะคะ คุณลุงนะคะคุณลุงรับซื้อของเก่านะคะท่านก็จะเสียงดังเพราะว่าจะมีเด็กแถวนี้นะคะวิ่งไปวิ่งมาก็ต้องทำเสียงให้นิดนึงนะคะคือสิ่งเหล่านี้นี่แหละนะคะมันเป็นสิ่งที่ตัวครูเองนะคะได้ผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนั้นมาหมายถึงสิ่งที่มันเป็นปมเป็น ค้างคาอยู่ในจิตใต้สำนึกอะค่ะครูไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะคะถ้าครูไม่เยียวยาปมไม่เข้าใจ บาดแผลตัวเองตั้งแต่สมัยเด็กสมัย วัยรุ่นหรือว่าสมัยที่เราก็จำไม่ได้แต่เหตุการณ์ที่จะทำให้เราจำได้นั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราปัจจุบันนะคะที่เรารู้สึกไม่เสถียรใจไม่พึงพอใจไม่ประทับใจนั่นแหละค่ะคือเหตุการณ์ที่เขากำลังเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณได้เช็คพลังงานของคุณปัจจุบันนะคะว่าคุณจะเลือกไปในทิศทางใดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะจิตใต้สำนึกนะคะกำลังปะทุปะทะหรือว่าใช้ปมใช้บาดแผลขึ้นในมวลรวมนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ คือ ด้วยคลื่นตอนนี้นะคะ โลกได้อัพคลื่นพลังงาน ต้องการที่จะเป็นแสงสว่าง ต้องการที่จะเป็นความรักความสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งโลกหรือว่าพระแม่ธรณีนะคะ ค่อยๆปรับเปลี่ยน ค่อยๆอัพพลังงาน เพราะว่าถ้าอัพรุนแรงนะคะ จะเกิดผลกระทบกับมนุษย์มากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นมนุษย์วันนี้หรือใครก็ตามนะคะ ที่ได้มาฟังคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ให้คุณโฟกัสที่ปัจจุบันในด้านที่คุณต้องการ ในด้านที่คุณต้องการเท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหม จิตสำนึกมวลรวมตอนนี้ จิตใต้สำนึกนะคะ จิตใต้สำนึกมวลรวมตอนนี้ที่กำลังโชว์บาดแผลขึ้นมา เพราะนะคะ เพราะ กัมพูชานะคะ เป็นประเทศนะคะ เป็นประเทศหรือว่าเป็น เขาเรียกอะไร จิตสำนึกมวลรวมอะค่ะ ที่ต้องการที่จะ ทำให้มนุษย์นะคะ ได้เห็นนะคะ ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเยียวยานะคะ ไม่เคยเยียวยา ไม่เคยได้รับ การเข้าใจอย่างแท้จริง ใครตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเอง ตัวเราเองเช่นเดียวกันนะคะ แต่วันนี้ถ้าคุณกลับเข้ามาค่ะ ที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง คุณสามารถปลดล็อกชีวิตตัวเองนะคะ แล้วสร้างผลลัพธ์หน้าตาชีวิตใหม่จากปัจจุบันของคุณ กลับเข้ามานะคะ คือประเทศกัมพูชานะคะ เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับไทยนี่แหละนะคะ หมายถึงในเรื่องของแผ่นดินหรือว่าการแข่งแย่งนะคะ การแข่งแย่งการต่อสู้กัน ฆ่าฟันกันใดๆก็ตามนะคะ ทุกคน คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะคะ รุ่นต่อรุ่น เพราะอะไรรู้ไหม ประเทศของเขาก็เป็นประเทศที่ ด้วยระบบเขาสร้างขึ้นมานะคะ ในยุคตอนนั้นนะคะ ก็คือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองนะคะ เพื่อที่จะได้ปกครองนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ซึ่ง ประเทศไทยหรือประเทศสยามเมื่อก่อนใช่ป่ะ เรามีคนไทยอยู่ตรงนั้นเป็นขอมนะคะ เป็นขอมแล้วเขมร คือเป็นชนชาติที่กวาดล้างมาจากอีกที่หนึ่งมาอยู่เมืองไทย มาอยู่ในดินแดนที่เป็นบริเวณพื้นไทยนะคะ และทีเนี้ย เขมรนะคะ ก็ก่อตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ แย่งชิงบัลลังก์ของขอม ขอมก็คือของคนไทยนี่แหละนะ แล้วยุคหนึ่งก็คือเขมรชนะนะคะ แต่สุดท้ายขอมก็แย่งชิงมาได้นะคะ แต่ยุคที่เขมรชนะนี่แหละนะคะ เขาก็ ไล่ล่าหรือว่า กวาดล้างอะค่ะ พวกชนชั้นกลางอะค่ะ สังเกตไหมล่ะว่าทำไม คนเขมร หน้าตา จะไม่ค่อยแบบว่า คือไฮ เขาเรียกอะไรอะ มี เขาเรียกอะไรอะ มีเลอโฉมงามอะค่ะ รูปงามอะค่ะ ส่วนมากจะผิวพรรณจะ แดงนะคะ จะแดงคล้ำนะคะ ตากแดดตากลมใดๆก็ตามนะคะ เพราะว่า เขมรนะคะ ต้องการที่จะล้างเผ่าพันธุ์นะคะ ในช่วงนั้นคือเขมรแดงนั่นแหละนะคะ ผสมกันอยู่ในนั้นนี่แหละนะคะ ต้องการที่จะล้างเผ่าพันธุ์ คือไม่ให้คนรวยค่ะ คนรวยหรือว่าชนชั้นกลางนี่แหละนะคะ เขาเรียกอะไรอะ ได้มีชีวิตอะค่ะ ก็จะเป็นเขมรที่เขาก่อเป็นศัตรูอะค่ะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะฆ่าล้าง ช่วงนั้นเป็นคนไทยด้วยเพราะว่าผสมกันอยู่ไงโอเคไหมคะแต่ในเมื่อเขมรต้องการที่จะยึดเมืองอะค่ะเขาก็ต้องล้างอะค่ะชนกลางแล้วก็ชนรวยลงมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะจิตใต้สำนึกอะค่ะที่เขาเก็บบาดแผลเป็นปมนะคะเป็นปมเป็นบาดแผลอะค่ะความกลัวความกลัวความต้องการแย่งชิงใดๆก็ตามอะค่ะเขาเก็บอยู่ในใจของเขาและด้วยโลกเปลี่ยนไงตอนนี้นะคะสิ่งที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะมันก็ปะทุปะทะขึ้นมาบวกกับหลายๆคลื่นตอนนี้ค่ะจิตสำนึกมวลรวมที่เรามาเจอกันนะคะไม่ว่าจะคนที่เสียไปแล้วนะคะเดี๋ยวติดตามนะคะในคลิป2นะคะหมดพอดีค่ะทุกคนรวดเร็วนิดหนึ่งนะคะติดตามคลิป2ค่ะ